ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Line or Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมนะวันนี้ผมก็จะมารวมโค้ดนะครับผมนะที่ใส่ได้นะครับในปี สองพันยี่สิบสามนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับและยังไม่ได้ใส่เนี่ยก็รีบไปใส่เลยนะครับเพราะว่าโค้ดเนี่ยมันจะหมดอายุภายในปีนี้นั่นเองนะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับใครเข้ามาแล้วไม่ขออะไรมากก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะขอสามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับก็ลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนะฮะก็ตามไปดูได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรวมโค้ดกันนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เนาะก็มีกิจกรรมอันนี้มาด้วยนั่นเองนะครับผมนะเป็นกิจกรรมเอ่อคว้า skin นั่นเองนะครับห้าคูปองนั่นเองนะครับก็ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าไปเล่นได้นะทุกคนนะ skin ที่กลับมาเนี่ยมีแต่ skin ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเป็น skin แบบ collab เอช โอ เค นะครับอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมทูเลนสายฝนทูเลนไอสีเขียวนี่ก็ rare นะครับผมไหนๆจะมี skin เอลสุแล้วก็ skin อื่นๆอีกนะครับผมก็เดี๋ยวตรงนี้ใครอยากให้ผมรีวิวก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มารีวิวเนาะเพราะว่าคูปองมีอยู่แค่ห้าเองนะครับโอเคเดี๋ยวลองกดเล่นไปสักอันหนึ่งดิ <laughs> เผื่อเป็นฟุกออกโอ้โหได้เพชรนะครับผมนะก็ตัวนี้ใครลองไปเล่นแล้วได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับการกดนะครับผมใน skin คว้าไอ้ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันดีกว่านั่นเองนะครับผมนะก็โค้ดนะครับผมนะเพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็กดมาที่ล่างสุดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็แลก item code ที่นี่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกโค้ดเลยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมันยังสามารถใส่ได้อยู่นะครับโค้ดนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นโค้ดเก่านั่นเองนะครับใครที่คิดว่าดูช่องผมแล้วเนี่ยแล้วใส่ทุกโค้ดแน่นอนเนี่ยก็คลิปนี้อาจจะใส่ไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบบางทีลืมหรืออะไรแบบนี้นะครับก็ลองใส่ดูได้นั่นเองนะครับเผื่อบางทีอาจจะไปลุ้นนะครับผมได้ฮีโร่หรือ skin แบบฟรีๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ใส่โค้ดกันดีกว่านั่นเองนะครับผมมาเราไล่ดูครับผมนะ C C G T F นะครับผม Z B Z B K N R หก เจ็ด นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองใส่โค้ดแรกดูก่อนเนาะถ้าเกิดได้ก็จะไปไล่ใส่โค้ดที่เหลือให้เลยนะครับโอเคครับผมนะก็แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดที่เหลือกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะสามารถใส่ได้อีกกี่โค้ดนั่นเองนะครับผมนะไปไปรับชมคลิปโค้ดกันเต็มๆเลยครับผม
Away, we live for today, young and so bold. Never get old, screw what we're told, we can't be controlled. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be.
โอเคครับผมนะก็ใส่โค้ดเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานับโค้ดก่อนดีกว่านะครับว่ามีกี่โค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไล่นับเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าโค้ดนั่นเองนะครับแต่ที่จริงอ่ะมันจะเหลืออีกสองโค้ดเนาะแต่ว่าคือผมอ่ะเขาเรียกยังไงดีอ่ะใส่โค้ดจนมันขึ้นคำว่าถี่เกินไปนะครับทำให้ใส่โค้ดไม่ได้อีกสองโค้ดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าสองโค้ดเนี่ยมันมีอะไรนะครับเผื่อเพื่อนๆน่ะยังไม่เคยใส่ก็สามารถเอาไปใส่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดทั้งหมดเก้าโค้ดนี้ก่อนนะครับมาลองลุ้นเนาะว่าเออมันจะได้อะไรไม่ได้อะไรนั่นเองครับผมนะมันก็จะเป็นโค้ดที่ลุ้นแบบฮีโร่ skin นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ต้องมาลุ้นดวงตัวเองอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับก็ลองไปใส่ดูได้นะครับใครใส่ไปแล้วได้อะไรกันบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับโหกล่องแรกมาก็เกลือเลยครับผมกล่องอันนี้ครับผมเป็นลุ้น skin ลุ้น skin ถาวรนะกล่องนี้โอ้โหชิ้นส่วนกล่องนี้เป็นลุ้นฮีโร่กับ skin นะครับผมมาโอ้โหเพชรสี่สิบสามกล่องนี้นะครับผมเป็นลุ้นฮีโร่กับ skin เหมือนกันนะครับต้องได้มั้งแหละโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์เปิดเลยเหรอกล่องนี้เป็นลุ้นฮีโร่กับ skin เหมือนเดิมครับเฮ้ยได้ เฮ้ยได้จริงเนี่ยทุกคน โอ้โหบอกแล้วนะครับว่าโค้ดนะครับผมมันได้นะฮะเฮ้ยดวงโคตรดีอันนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมแบบใส่โค้ดแบบนี้แล้วแบบมันลุ้นได้อะทุกคนดูเออใครแบบเขาเรียกไงนะใครใครไม่เคยใส่นะครับอย่าหาว่าไม่ได้นะทุกคนไม่มีโอกาสออกแบบนี้คือแบบทำคลิปแบบโอ้โหโคตรฟลุกอะทำคลิปให้ดูแบบสดๆแล้วมันออกอะและที่สำคัญเหลืออีกสี่โค้ดด้วยนะครับผม เอ้ยมีลุ้นว่ะต่อไปครับผมเป็นฮีโร่กับ skin นะครับ ดูดิออกอีกหรือเปล่าโอ้โหเป็นชิ้นส่วนนะครับแต่ไม่รู้ทุกคนนะถือว่าเราเออเขาเรียกอะไร mission complete แล้วนะครับเพราะว่าเราแจกโค้ดมาโคตรเยอะนะครับแล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสที่เปิดโค้ดแล้วมันออกนะฮะ โอเคไปกันต่อครับผมเผื่อจะฟลุกออกอีก เห็นมันค้างๆนึกว่าออกต่อมาครับอันนี้เป็นฮีโร่กับ skin นะครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์เอ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์ชิ้นส่วนแล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับเป็น skin ถาวรนะครับผมเหมือนเดิมเนาะโอเคเพชรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยนะครับเราได้รู้ว่าเออโค้ดที่ จี เอ็ม เอามาแจกเนี่ย มันมีโอกาสได้จริงนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือว่า skin นั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ไม่เคยใส่นะครับสามารถลองไปใส่ได้นะครับใส่ไปแล้วก็ขอให้ดวงดีได้ skin หรือฮีโร่กันทุกคนเลยนะฮะโอเคแล้วก็โค้ดที่เหลืออีกสองโค้ดนะครับที่ผมใส่ไม่ได้เนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมนะเพราะว่าเผื่อบางทีนะครับทุกคนเอาไปใส่แล้วเออได้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นนี้เลยนะครับ C J A J นะครับผม Z B Z แล้วก็ A P สามแปด สามแปด แล้วก็ C F นะครับผมนะโอเคก็จะเป็นโค้ดนี้อีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถใส่ได้เนาะเนี่ยผมกดไปเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับก็คือผมใส่โค้ดไปเยอะเกินไปนะครับทำให้ระบบนะครับมันไม่ได้เนาะต้องมาใส่ในวันพรุ่งนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะครับที่สามารถใส่ได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับผมนะที่ใส่ได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคก็สามารถแคปนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็สรุปรวมนะครับโค้ดที่ตอนนี้นะครับสามารถใส่ได้อยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็คือมีทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ดนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะฮะก็ถือว่ายังพอขึ้นสิบโค้ดอยู่นั่นเองครับผมก็ตรงนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็สามารถไปใส่ได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่เคยใส่แล้วก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็เผื่อบางทีเจมอาจจะแจกโค้ดก่อนหมดปีก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.